ถ้าได้เห็นวีดีโอในตอนนี้นั่นแสดงว่ามือใหม่ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะก้าวไปสู่มือโปรกันแล้ว ผมขอแสดงความยินดีที่มือใหม่ได้เรียนรู้สำเร็จครบหลักสูตรเรียนลัด Illustrator สำหรับมือใหม่นี้ ผมหวังว่ามือใหม่ทุกคนจะสนุกและได้เรียนรู้พื้นฐานวิธีการใช้โปรแกรม ซึ่งเป็นพื้นฐานในการต่อยอดการเรียนรู้ในระดับสูงขึ้น ซึ่งจะต้องฝึกฝนทักษะหาความรู้กันต่อไป โดยเริ่มจากพยายามฝึกฝนเทคนิคที่เพิ่งเรียนรู้กันในหลักสูตรนี้ให้เกิดความชำนาญ ผมหวังว่ามือใหม่ทุกคนจะสนุกกับหลักสูตรนี้ และรู้สึกตื่นเต้นที่จะนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ในขั้นตอนการทำงาน เพื่อทำให้แนวคิดของคุณเป็นจริง และอีกครั้งขอบคุณมากสำหรับความใส่ใจ และติดตามผลงานของผมซึ่งจะพยายามสร้างสรรค์ผลงานให้มือใหม่ทุกคน ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่นะครับ